วันนี้กับ ห้า ผลไม้อันตรายนะคะ ถ้าหากว่าคุณมีภาวะไตวายไตเสื่อมนะคะ ควรเลี่ยงผลไม้ ห้า อย่างนี้นะคะ มีอะไรบ้างตามพี่การไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพี่การนะคะ รู้ไว้จะได้ไม่ป่วยค่ะ วันนี้เนี่ยพี่การได้รวบรวม ห้า ผลไม้อันตรายนะ ที่คนไข้ไตเนี่ยควรจะเลี่ยงนะคะ อันดับแรกเลยอยากให้พวกเราเนี่ยมารู้จักกับภาวะไตวายไตเสื่อมหรือว่าโรคไตกันก่อนนะคะ โรคไตเกิดจากการที่ไตเนี่ยถูกทำลายทีละเล็กทีละน้อยนะคะ โดยสาเหตุหลักๆก็คือเกิดจากโรคเบาหวาน โรคความดัน ไขมันอุดตันในเส้นเลือด หรือถ้าหากว่าในกลุ่มที่มีปัญหาในเรื่องของไตวายเฉียบพลันที่ไม่ได้รับการรักษานะคะ อย่างเช่นท้องเสียเสียน้ำอย่างรุนแรง หรือว่าอุบัติเหตุที่แบบว่ามีการเสียเลือดอย่างรุนแรง ผลไม้ ห้า อย่างที่พี่การกำลังจะเล่าให้ฟังเนี่ย มันจะมีผลทำให้ประสิทธิภาพการทำงานของไตเนี่ยลดลงได้นะคะ และที่สำคัญก็คือเป็นอันตรายสำหรับโรคไตมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นตัวที่จะทำให้เราเนี่ยอาจจะต้องฟอกเลือดฉุกเฉินได้นะคะ เพราะฉะนั้นตามมาดูกันเลยว่า ห้า ผลไม้อันตรายสำหรับคนไข้โรคไตเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ ผลไม้ชนิดที่หนึ่งนะคะก็คือผลไม้ที่หวานจัดนั่นเองนะคะ ผลไม้ที่หวานจัดอย่างเช่นเงาะลิ้นจี่ลำไยนะคะ แตงโมนะ ในผลไม้กลุ่มนี้จะอุดมไปด้วยน้ำตาลฟรุกโตสนะคะ เมื่อไหร่ที่เรามีปัญหาในเรื่องของภาวะไตวายไตเสื่อมและบริโภคผลไม้ที่หวานจัดนะคะ สิ่งที่จะตามมาก็คือผลไม้หวานจัดจะอุดมไปด้วยน้ำตาลฟรุกโตส สิ่งที่น้ำตาลฟรุกโตสจะมีผลก็คือ หนึ่ง ทำให้เกิดภาวะความดันโลหิตสูงขึ้นมาได้นะคะ สอง ก็คือทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นได้ ซึ่งหลายๆคนน่าจะทราบแล้วทั้งเบาหวานทั้งความดันคือสาเหตุสำคัญที่ทำให้ค่าไตของเราเนี่ยลดลง หรือว่าทำให้ไตเสื่อมเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครเป็นโรคไตผลไม้หวานจัดให้ทานในปริมาณที่จำกัดนะคะ ไม่เยอะจนเกินไปนะคะ มาถึงผลไม้ชนิดที่สองที่คนไข้ที่เป็นโรคไตควรจะเลี่ยงนะคะ อันตรายกับไตมากๆเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือผลไม้แปรรูปต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ดอง ผลไม้แช่อิ่มนะคะ ซึ่งในกระบวนการถนอมอาหาร หรือว่าในกระบวนการแปรรูปผลไม้เหล่านี้เนี่ย ส่วนประกอบที่สำคัญที่มาทำผลไม้แปรรูปเหล่านี้นะคะ ก็คือเกลือนั่นเอง ซึ่งถ้าเมื่อไหร่ที่เราบริโภคเกลือเยอะจนเกินไปนะคะ ความดันโลหิตสูงตามมาได้แน่นอนนะคะ หรือถ้าหากว่าใครที่แบบว่ามีระดับความดันโลหิตที่สูงอยู่แล้ว และทานยาลดความดันอยู่แล้ว ถ้าหากว่าคุณกินเค็มเยอะๆนะคะ มันจะทำให้คุณไม่สามารถที่จะลดยาความดันที่กินอยู่ได้นะคะ และผลไม้ชนิดที่สามนะคะ ที่คนเป็นโรคไตควรเลี่ยงนะคะ ก็คือน้ำผลไม้นั่นเองนะคะ ในส่วนของน้ำผลไม้นะคะ สิ่งที่กังวลก็คือน้ำตาลฟรุกโตสอีกเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าน้ำผลไม้หนึ่งแก้ว มีน้ำตาลเท่ากับโคคาโคล่าหนึ่งแก้วนะคะ เพราะว่าในส่วนของผลไม้เนี่ย ส่วนประกอบสามอย่างที่มีอยู่ในผลไม้นะ หนึ่งก็คือน้ำตาลฟรุกโตส สอง กากใย สาม น้ำนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเราเนี่ยทานน้ำผลไม้เราจะได้น้ำตาลเยอะมาก แต่เราไม่ได้กากใยนะคะ แต่ถ้าหากว่าเราทานผลไม้เป็นชิ้นๆเนี่ยเราจะได้กากใยด้วย แล้วก็ได้น้ำด้วย และที่สำคัญก็คืออิ่มเร็วด้วยนะคะ มาถึงผลไม้ชนิดที่สี่ที่คนไข้ไตเนี่ยควรเลี่ยงนะคะ ก็คือผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูงนั่นเองนะคะ ซึ่งอันดับแรกมารู้จักกับแร่ธาตุโพแทสเซียมว่าเกี่ยวเนื่องอะไรกับโรคไตก่อนนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเข้าสู่ภาวะไตเสื่อมระยะท้ายๆนะคะ ระยะสี่ ระยะห้านะ ซึ่งค่าการทำงานของไตเนี่ยเหลืออยู่แค่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มันจะทำให้ไตเนี่ยมีความสามารถในการขับเกลือแร่ส่วนเกินออกจากร่างกายได้น้อย ซึ่งเกลือแร่ตัวที่สำคัญมากๆเลยก็คือโพแทสเซียมนั่นเองนะคะ เพราะโพแทสเซียมมีผลกับการทำงานของหัวใจโดยตรง ถ้าเมื่อไหร่ที่โพแทสเซียมในเลือดเราเนี่ยสูงผิดปกตินะคะก็จะทำให้การบีบตัวของหัวใจเนี่ยผิดปกติไปด้วย อาจจะทำให้หัวใจเนี่ยบีบตัวผิดจังหวะ หรือถ้าหากว่าโพแทสเซียมในเลือดสูงมากๆ จะทำให้เราเกิดภาวะหัวใจวายและเสียชีวิตได้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือความจำเป็นที่ต้องระมัดระวังสำหรับคนไข้ไตนะคะ ยกตัวอย่างผลไม้ที่โพแทสเซียมสูงนะ อย่างเช่น ขนุน ทุเรียน มะละกอสุก มะม่วงสุก ส้ม กล้วย มะขามหวาน มะขามเปรี้ยว ลูกพรุนนะคะ ผลไม้ในกลุ่มนี้จะมีโพแทสเซียมที่สูงมากๆนะคะ ถ้าหากว่าใครที่อยู่ในภาวะไตวายระยะสุดท้ายนะคะ พี่การแนะนำเลย อยากให้ทานในปริมาณที่จำกัด และก็ระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองค่ะและมาถึงผลไม้ชนิดสุดท้ายนะคะ ชนิดที่ห้า ที่คนไข้ไตวายไตเสื่อมควรเลี่ยงหรือว่าควรทานด้วยความระมัดระวังอีกเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือในส่วนของผลไม้อบแห้งต่างๆนะคะ ในส่วนของผลไม้อบแห้ง ไม่ว่าจะเป็นลำไยอบแห้ง กีวีอบแห้ง หรือลิ้นจี่อบแห้ง เงาะอบแห้ง ส่วนใหญ่แล้วในกลุ่มของผลไม้อบแห้งเนี่ย มันจะอุดมไปด้วยน้ำตาลที่สูงมากๆนะคะ ซึ่งที่อันตรายไปมากกว่านั้นก็คือมันจะมีผลไม้อบแห้งบางชนิดนะคะ ที่มีการเติมน้ำตาลเข้าไปด้วยเพื่อปรับรสชาติของผลไม้นั้นๆนะ อย่างเช่นกีวีอบแห้ง หรือว่ามะเขือเทศอบแห้งอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งมันจะยิ่งแบบว่าได้น้ำตาลเยอะเข้าไปมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งน้ำตาลนี้เองคือตัวร้ายสำหรับคนไข้ไตนะคะ เพราะมันจะทำให้เส้นเลือดของเราเนี่ยเกิดการเสื่อมเกิดการอักเสบขึ้นมาได้ เลือดไปเลี้ยงไตน้อยลง ไตวายไตเสื่อมได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะก็ครบจบลงไปแล้วกับ ห้า ผลไม้อันตรายนะคะ คนไข้ไตเนี่ยต้องทานด้วยความระมัดระวัง หรือว่าถ้าเป็นไปได้ก็คือควรเลี่ยงนะคะ เดี๋ยวพี่การสรุปให้อีกครั้งหนึ่งว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ หนึ่ง ผลไม้หวานจัดนะคะ สอง ผลไม้แปรรูป สาม น้ำผลไม้ สี่ ผลไม้ที่มีระดับแร่ธาตุโพแทสเซียมสูงนะคะ และ ห้า ก็คือผลไม้อบแห้งนะคะ ห้า อย่างนี้ถ้าเป็นไปได้อยากให้เลี่ยง หรือถ้าหากว่าใครที่แบบว่าอยากทานจริงๆให้ทานในปริมาณที่จำกัดนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะ พี่การก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆจากพี่การนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับพี่การรู้ไว้จะได้ไม่ป่วยค่ะ สวัสดีค่ะ